วันนี้พามาดูบ้านพร้อมที่ดินกันอีกเช่นเคยครับ แต่วันนี้พิเศษกว่าเดิม เพราะว่าเป็นบ้านสวนเกษตรผสมผสานที่มีต้นไม้เนี่ยหลากหลายชนิดเลยครับ โดยเฉพาะภายในแปลงนะครับ มีสวนทุเรียนอายุกว่า 5 ปี ที่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ภายในปีหน้านี้แล้วด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับ เรายังมีสวนเงาะที่เก็บเกี่ยวผลผลิตมากว่า 3 ปีแล้วครับ ภายในนะครับ เรามีทุเรียนเนี่ยกว่า 61 ต้นครับ ฝรั่งกิมจู 40 ต้น มะม่วงกว่า 25 ต้นครับ เงาะ 20 ต้น ชมพู่ 14 ต้น มะยงชิด 10 ต้น มังคุดลองกองขนุน 2 ต้นครับ แค่พูดชื่อมาเนี่ยก็เหนื่อยแล้วนะครับ ภายในเนี่ยรายละเอียดเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่าครับ เราจะติดกับถนนสาธารณะ 2 ด้านแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีวิวภูเขาให้เห็นแบบนี้ด้วยครับ ไฟฟ้ามีหน้าแปลงแล้ว แล้วก็อินเทอร์เน็ตนะครับ อยู่ตรงหน้าแปลงเรียบร้อยเลยครับ ประปาที่นี่เป็นประปาหมู่บ้านนะครับ แล้วก็จะเห็นทางด้านนี้ครับเข้าไปก็จะมีเพื่อนบ้านอีกหลายหลังคาเรือนเลยครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีวิวภูเขาแบบนี้ด้วยนะครับ ตลอดเส้นทางก็จะมีไฟฟ้าไฟสว่างสองทางแบบนี้เลยครับ และบ้านหลังนี้นะครับก็เป็นบ้านสวนเนาะมีผลไม้เนี่ยผสมผสานหลากหลายชนิดครับ แล้วคนที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับต้นไม้ได้ดีที่สุดเนี่ยก็ต้องเป็น เจ้าของของบ้านหลังนี้เลยนะครับงั้นเดี๋ยวไปเจอกับพี่นุ่มครับ พี่นุ่มเป็นหลานของเจ้าของเนาะสวัสดีครับพี่นุ่ม
ใช่ครับ
บ้านหลังนี้ครับ เนื้อที่ยังไงครับ
3 ไร่ 2 งานครับ
ก็คือรวมบ้านด้วย แล้วก็พื้นที่สวนภายในก็ปลูกเป็นสวนผสมผสานเนาะ
รวมบ้านด้วยครับ ใช่ครับ
ทีนี้ตรงส่วนเนี้ยครับ ด้านหน้าบ้านแนวเขตตรงไหนถึงตรงไหนครับพี่นุ่ม
ก็หลักเขตอยู่มุมนู้นกับมุมนี้ครับ
ก็คือตามแนวรั้วลวดหนามเลยเนาะ
ใช่ครับตอน
ก็คือหลักเขตมี
หลักเขตมีหมด
หลักหมุดเรียบร้อยครับผม ก็ถึงตรงนี้ อันนี้ก็เป็นถนนสาธารณะสองด้านอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะมีรถเข้าออกตลอดเลยครับ ข้างในก็มีหมู่บ้านอีกหลายหลังคาเรือนเนาะพี่นุ่มนะ เราดูกันในสวนก่อนดีกว่าไหมแล้วเดี๋ยวเราค่อยวนมาที่บ้านกันนะครับ
ใช่ครับได้ ครับผม
งั้นเดี๋ยวเริ่มจากภายในสวนดีกว่าครับพี่นุ่ม เริ่มจากทางด้านนี้เลย มีอะไรบ้างครับพี่นุ่มแนะนำหน่อย
มีมะยงชิดครับ
ประมาณกี่ปีแล้วครับต้นนี้
อันนี้ประมาณ3 ปีครับ
ให้ลูกบ้างยังครับพี่นุ่ม
ให้แล้วครับได้ลูกแล้ว
อ๋อ อันนี้เก็บไปกี่รอบแล้วครับ
น่าจะ2 รอบครับ2 รอบ ก็10 กว่าต้นได้ครับตั้งแต่แนวนี้ไปเลยครับ
ก็คือเป็นปลูกเป็นแนว
แนวนี้ครับ
มะยงชิดตรงนี้ไปเลยนะครับ
ใช่ครับ
ตามแนวรั้วนี้ไปเนาะ
ใช่
ภายในนอกจากมะยงชิดก็ยังมีอย่างอื่นอีกเหมือนเราปลูกผสมผสานนะพี่นุ่ม
ใช่ครับ
ตรงนี้มี
เงาะครับเงาะ
เงาะ อันนี้ผมเห็นมันออกลูกแล้วนะพี่นุ่มนะ
ครับผม
อย่างนี้จะเก็บได้เมื่อไหร่ครับ
ประมาณน่าจะกลางเดือนมิถุนาครับ อันนี้เข้าปีที่2ครับปี3
อ๋อที่เก็บได้ปีที่ 3แล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
พันธุ์อะไรพี่
เนี่ยพันธุ์เงาะโรงเรียนครับ
ราคาอย่างเริ่มฤดูเงี้ยพี่ราคาประมาณเท่าไหร่อะครับ
ก็โล450ครับ
เพราะว่าพี่นุ่มมี
40 ถึง 50
นอกจากสวนนี้ก็จะมีอีกสวนหนึ่งที่ดูแลอยู่อันนั้นออกเก็บได้แล้วด้วยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่อันนี้ก็อีกประมาณสักกี่เดือนนะครับเก็บได้
ประมาณครึ่งเดือนครับ
อีก15 วันก็น่าจะเก็บผลผลิตได้ก็น่าจะทันในช่วงต้นฤดูก็ยังราคาดีอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ครับผม
ครับผม แล้วผมเห็นอันเนี้ยในโซนหลังบ้านก็จะมีพืชผักสวนครัวด้วยมี
พวง
แล้วก็ตรงนี้มีปลูกฝรั่งไว้นอกจาก
ใช่
เงาะนอกจากอะไรยังมีฝรั่งด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ฝรั่งเป็นฝรั่งอะไรครับ
ฝรั่งกิมจูครับกับไส้แดง
มีเยอะไหมพี่
กิมจูเยอะครับ
ประมาณกี่ต้นได้ครับ
กิมจูโหน่าจะ50ต้นได้ครับ50เลยแน่ๆเป็นดอกมาแล้วก็นี่ครับเป็นลูกเราค่อยห่อ
มาห่อ ครับแต่ก็เก็บได้ตลอดถ้าเป็นฝรั่ง
ใช่ครับ
ครับผมแล้วก็ที่เห็นเนี่ยเลยจุดเด่นของแปลงนี้ก็คือทุเรียนเนี่ยครับทุเรียนต้นสูงๆแบบนี้เลยเนาะอันนี้กี่ปีครับพี่ทุเรียน
อันนี้3 ปีครับเกือบ4 ปีปี4 ปีครับ
แล้วต้องบอกเลยว่าทุเรียนของสวนพี่นุ่มเนี่ยไม่ใช่ทุเรียนที่ทดลองปลูกนะเพราะว่าเราปลูกทุเรียนแล้วให้ผลผลิตอยู่แล้วเพราะว่าเดิมทีก็มีอีกสวนหนึ่งอยู่ตรงข้ามกันข้างๆกันซึ่งก็อันนั้น10
ใช่ครับ ใช่ครับตรงข้ามนะครับ
กว่าไร่เนาะ
ใช่ครับ 10 กว่าไร่
ซึ่งเก็บทุเรียนมาทุกๆปีอันนี้เข้าปีที่เท่าไหร่แล้วครับถ้าสวนนั้น
13 ครับ13 ปีครับเก็บผลผลิต
13 ปีก็คือเก็บผลผลิตได้ตลอด
ครับผม
อันนี้ก็เริ่มจะออกดอกแล้วเนาะออกดอกติดดอกติดลูกแล้วนะครับคาดว่าปีนี้น่าจะเก็บผลผลิตได้เหมือนกัน
ออกดอกแล้วครับ ปีนี้ยังครับน่าจะปี
ปีหน้าที่จะถึง
หน้า ครับ
ก็เก็บผลผลิตได้แล้วในฤดูกาลหน้าเนาะ
ครับผม
ซึ่งอันเนี้ย ก็คือเราทำแล้วเห็นผลแล้วจริงๆนะครับไม่ได้ว่ามาทดลองทำนะ
ใช่ครับอันนี้เห็นผลจริงครับ
ครับผม อันนี้เห็นผลจริงว่าเราขายมา13 ปี นะครับ ถ้า ในจอมบึงในโพธารามก็น่าจะมีต้องรู้จักเจ้านี้เนาะเพราะว่า
รู้จักครับป้างอครับเนี่ย
ผมขายทุเรียนก็คือเป็นที่รู้จักเงาะทุเรียนเงี้ย
ใช่ครับ
เป็นอยู่แล้วอันนี้ผมแอบเห็นมีต้นอันนี้ผมไม่รู้จักเลยพี่
ทองหลางครับทองหลาง
ทองหลางอันนี้เป็นเอาไว้ทำอะไรครับเป็นดอกเลย
ไว้ใบไว้กินกับเมี่ยงครับ ดอกมันมีดอกครับช่วงดอกมันแล้วมันจะมีครับแล้วช่วงนี้มันไม่มีแล้วครับมันออกสีออกอยู่ม่วงๆครับ คือไอเนี่ยต้นไม้มงคลครับ
อ๋อครับผม
คนโบราณรู้ครับ
ตรงแนวนี้ก็จะเป็นโซนที่ทางซ้ายมือของตัวบ้านเนาะก็จะมีปลูกส่วนใหญ่ทางฝั่งนี้จะเป็น ไอตัวฝรั่งซะเยอะนะพี่นะ
ฝรั่งครับแล้วก็ทุเรียน
แล้วก็มีแซมทุเรียนมา
แล้วก็มะม่วง
แล้วก็มะม่วงมะม่วงเป็นพันธุ์อะไรมั่งอะพี่ข้างใน
แก้วขมิ้นครับกับแก้วลุมลังกับมันขุนศรีครับ
อย่างตรงนี้ก็จะเป็นมะม่วง มะม่วงด้วยมี
ทุเรียนเงาะ
น้อยนาเงาะ มะยงชิด
แล้วก็ละมุด
อ่า
ชมพู่ครับชมพู่เพชรไอเพชรสยามเพชรสยามเลยนะครับ
ครับผมซึ่งทุกอย่างนะครับอายุน่าจะประมาณสัก3-4 ปีหมดแล้วเนาะพี่นุ่มเนาะ
ใช่ครับ ได้ผลผลิตหมดแล้ว
ส่วนใหญ่ก็เก็บผลผลิตได้หมดแล้วทีเนี้ยผมถามหน่อยพี่นุ่ม
ใช่ครับ
ในผลผลิตที่เยอะๆอย่างเงี้ยครับหลายต้นอย่างเงี้ยแล้วเราเอาน้ำที่ไหนในการดูแลรดน้ำครับ
เราเจาะบ่อครับนู่นครับเจาะบ่อเรามีบ่อครับ
อ๋อก็จะมีบ่อบาดาลอยู่
มีบ่อครับ
ครับผมลึกประมาณกี่เมตรครับพี่นุ่ม
180ครับ
180โอ้โหวันนี้มีน้ำตลอดทั้งปีแน่นอนเพราะว่าเจาะไว้ลึกเลย
ใช่ครับตลอดทั้งปีครับ
อย่างนี้การดูแลรักษาของต้นไม้เนี่ยครับเรารดน้ำยังไงบ้างอะพี่
ก็ รดน้ำเหรอครับเรา หน้าร้อนเราก็รดเยอะหน่อยครับ2 วันรดทีถ้าวันไหนร้อนแดดแรงครับวันต่อวัน
อืม ครับ แต่ต้นไม้นี่มันก็คือโตแบบพอที่จะดูแลตัวเองได้แล้วเนาะไม่ต้องแบบอนุบาลเหมือนต้นเล็กๆแล้วนะ
ใช่ครับดูแลตัวเองได้ครับ ใช่ครับ
อันนี้ใครที่ จะเข้ามาดูแลต่ออันนี้สบายเลย เยอะ
ต้นไม้ใหญ่แล้วคือก็ใส่ปุ๋ยฉีดยาดูแลได้เลยครับ
อันนี้คือบ่อบาดาลอย่างที่บอกไปโอ้นี่ก็เจาะไว้เรียบร้อยพร้อมปั๊มน้ำเรียบร้อยนะครับ
ใช่ครับบ่อบาดาลครับเจาะบ่อเรียบร้อย
ก็สูบขึ้นมารดน้ำต้นไม้ได้เลยแล้วว่า แต่ละแปลงไอ้แต่ละต้นภายในแปลงเนี่ยเราก็จะมีเหมือนกับเป็น
สปริงเกอร์ครับหัวสปริงเกอร์
สปริงเกอร์เอาไว้แบบนี้ก็คือไม่ต้องมาเดินรดนะก็คือถึงเวลาเปิดระบบเอาไว้แล้วก็
ไม่ต้องมาเลยครับเปิด ใช่ครับ
คอยดูเนาะน้ำ
ครับผม
รดแล้วก็มาปิดอย่างเงี้ยครับโหนี่เต็มเลยอย่างอันนี้ก็เงาะไหมพี่
เนาะครับนี่ออกชุดหลังเนี่ยออกเพิ่งออกดอกครับชุดหลังครับ
เพิ่งออกดอกครับผมเราดูทางนี้ทางด้านนี้จะเป็นมะม่วงซะเยอะนะพี่เนาะ
มะม่วงครับ
อย่างที่ผมถามเมื่อกี้มีแก้ว
แก้วขมิ้นแก้วลุงลังมันขุนศรี
ขมิ้น ครับ
อกร่องมัน
ครับ อันนี้ก็มีเหมือนมีครบผลไม้ทุกอย่างเลยนะพี่นะ
ใช่ครับ
กล้วยก็มี
ละมุด มังคุด
ครับ
ลองกอง
แล้วอย่างกล้วยที่ปลูกนี่เป็นพันธุ์อะไรอะพี่
กล้วยไข่ครับกล้วยไข่กล้วยหอมครับ
อ๋อก็เป็นกล้วยที่แบบขายราคาดีนะไม่ใช่แบบกล้วยอันนี้เลยโอ้โหนี่
ใช่ครับ โอ้โหกล้วยที่พี่หมดไปแล้วครับ
<laughs> ก็ขายเรื่อยๆอยู่แล้วนะพี่
ส่วนมากจะขายนอกเดียวครับช่วงนี้
พอเรามีขายหน่อไปด้วยนะพี่นะ
ใช่ครับ
เนี่ยเราเดินกันไปเรื่อยๆนะครับพี่ เดินกันไปรอบๆแปลงเลยเนาะลูกค้าจะได้เห็นครบถ้วนอย่างเนี้ยโซนนี้ที่พี่หนุ่มบอกก็คือจะเป็น
ครับผม ชมพู่ครับ
ชมพู่ละเนี่ยครับชมพู่ก็ออกดอกแล้วนะพี่
ออกดอกแล้วครับ
เห็นพี่หนุ่มบอกว่าช่วงนี้หญ้ามันขึ้นเร็วหน่อยเพราะว่าช่วงหน้าฝนเลยตัดไม่ทันแต่ปกติก็คือจะตัด
ใช่ครับหน้าฝนครับฝนครับ ตัดครับ
ตลอดเนาะ
ใช่ครับ เดินไปดูข้างหลังนะครับ
ได้ครับแล้วคลิปนี้อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับก็จะเดินไปดูให้รอบๆเลยนะครับภายในสวนก็จะเห็นว่าต้นไม้ของเราเนี่ยมีแบบพร้อมเก็บเกี่ยวผลผลิตได้หมดเลยนะครับ อันนี้ฝรั่งก็คือไม่มีเวลาห่อนะ
ใช่ครับต้องแตกเต็มครับ
<laughs> ก็จะอันนี้หน่อยมันเยอะมากใช่ครับ
ทุเรียนใบแตกใบเต็ม
นี่ทุเรียนครับผม เหมือนโซนทางด้านฝั่งนี้จะปลูกที่หลังนะพี่นุ่มเนาะ
ใช่ครับทุกอย่างครับ
เพราะว่าอันนี้เราเพิ่งขยายพื้นที่มาใช่ไหมครับ
ซื้อต่อป้ามา
อ๋อแล้วก็ขยายเพิ่มอันนี้เงาะต้นนี้แค่นี้ก็มีลูกแล้วนะ
ลูกเต็มเลยเนี่ยครับเนี่ย
อันนี้คือต้นยังเล็กอยู่แต่ลูกมาละ แนวโน้มมาดีแนวโน้มมาดีครับ นี่ทุเรียนรุ่นนี้ก็ประมาณกี่ปีครับถ้าตรงนี้
ห่างกันไม่กี่เท่าไหร่ครับอันนี้ปลูกที่หลังครับน่าจะ 3 ปีได้ครับ3
อืม
ปี
อ๋อก็เป็นแล้วแหละครับเพราะว่าต้นมันสูงแล้ว
ต้นใหญ่เลยครับ
นี่ก็สูงแล้วเนาะ ทีนี้ก็มีระบบน้ำยาวมาถึงตรงนี้เลยครับ
ขนุนก็มีครับ
อ๋อมีขนุน อันนี้ใครอยากได้แบบบ้านสวนที่แบบผสมผสานมีทุกอย่างทั้งเก็บ ไปกินเก็บไปแจกได้แล้วก็ขายได้ด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ผลผลิตอันนี้ครบเลยครับ อย่างนี้ผมถามหน่อยในเรื่องของการขายพี่เรามีคนมารับอยู่แล้วหรือว่าเรามีอะไร
ขายหน้าบ้านเนี่ยครับคือไม่ขายพ่อค้าคนกลาง
เราจะขายแบบ
ได้ราคาดีกว่าครับเพราะเราไปขายพ่อค้าคนกลางเนี่ยมันคือเหมือนตัดราคา
โดนตัดราคาเราก็ขายแบบลูกค้าเข้ามา
ใช่ครับปากต่อปากครับตอนนี้ไร่นี้ผลไม้ดีรสชาติดีครับอันนี้เขาคนลูกค้าเขามา
อ๋อเหมือนเราติดตลาดอยู่แล้วคนรู้จักอยู่แล้วในเขตนี้เนาะเพราะเหมือนจะเป็นสวนเหมือนจะมีไม่กี่สวนที่แบบผลผลิตที่เป็นเงาะกับทุเรียนเลยครับใช่แล้วก็
ใช่ครับ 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 ทุเรียนครับนั่นแหละ
เจ้าถ้าเป็นเจ้าเนี่ยคือคนรู้จักแน่นอนแล้วก็ดังแน่นอนนะครับนี่เลยครับอันนี้คือคุณภาพรับประกันได้
ใช่ครับ
แล้วตรงนี้นะพี่นุ่มผมแอบเห็นว่าข้างหลังอ่ะมีวิวภูเขาให้เห็นด้วย
เนี่ยตรงเนี้ยตอนนั้นน่ะเขาจะปลูกบ้านเนี่ยปลูกบ้านได้หลังครับตรงเนี้ยเขามีประตูครับเนี่ย
นะ อ๋อทำประตูไว้ทางด้านนี้อีกอันหนึ่ง
ใช่ครับ
ครับผมใครจะมาปลูกบ้านแล้วก็ชมวิวด้านหลังแบบนี้
ตรงเนี้ยวิวดี เนี่ย
ไปด้วยแล้วก็พร้อมสวนนี้ด้วยโอ้โห
ใช่ครับเนี่ย
นี่บรรยากาศดีมากๆเหมือนบ้านในสวนเลยครับพี่นุ่ม
ดีจริง
ดีเลยครับ
ดีครับ
อันนี้ผมถามหน่อยก็คือแปลงเนี่ยมัน3 ไร่
สองงานครับ
2 งานเนาะถนน2ด้านแล้วในเรื่องของการเดินทางไปร้านค้าร้านอะไรเงี้ยไกลไหมพี่นุ่ม
ก็ทางนี้ก็ออกคือเส้นจอมบึงครับ จอมบึงออกได้หมดครับ
ตลาดจอมบึงประมาณ 10 กว่ากิโล
จอมบึงหนองตัดยา นะครับนั่นแหละออกได้หมด
ครับผมนาตากยาก็ไปกาญจนบุรีเนาะออกการเส้นการได้แล้วก็เข้าโพธารามนี่ก็ใกล้ๆและใกล้ๆโครงการที่เขาชงุ้มใกล้ๆเราแค่นั้นเองนะครับการเดินทางสะดวกเลย
ใช่ครับได้หมด ใกล้ๆครับใกล้ๆสะดวกครับ
มีถนนลาดยางตลอดทั้งเส้นนะครับ
ทางเส้นครับ
สบายเลยนะครับ แถวนี้ก็ คนต่างจังหวัดเข้ามาเยอะเริ่มอยู่เยอะขึ้นนะพี่นุ่ม
เยอะครับเยอะ
คนกรุงเทพคนอะไรเงี้ยเข้ามาอยู่เพราะบรรยากาศมันดีแล้วก็เงียบสงบมากๆเลยครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านกันดีไหมว่าในบ้านมีอะไรบ้างครับพี่นุ่มครับ
ครับผมเดี๋ยวเดินมาทางนี้นะครับ
เราเดินดูสวนกันทั่วทั้งแปลงแล้วนะครับถึงคราวที่เราต้องมาดูบ้านกันบ้างครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับพื้นที่ใช้สอย130 ตารางเมตรครับ อันนี้ก็อยู่ในโซนของตัวบ้านแล้วนะพี่นุ่มเนาะบ้านหลังนี้เป็นกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำครับ
ครับผม สองห้องนอนครับ
แล้วก็2ห้องน้ำ
สองห้องน้ำครับ
ด้านหน้านี่ก็เป็นกระจกแบบนี้หมดเลยอันนี้ก็สามารถเปิดจากห้องนี้ได้เลยนะพี่ผมเห็น
ได้ครับได้ครับ
เป็นประตูกระจกหมดเลยเนาะ
ใช่ครับ
ครับผมแล้วก็จะมีโซนที่เป็นพื้นที่ สำหรับทำกับข้าวได้นั่งเล่นได้จอดรถได้เนาะ
จอดรถก็ได้
แล้วก็ด้านหน้านะครับก็จะติดกับถนนแบบนี้เป็นพื้นที่ที่นั่งเล่นแบบนี้นะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าไหมฮะ อันนี้ก็จะแบบชายโสดนะ <laughs> ไม่ใช่ชายโสดดิอยู่ผู้ชายก็จะรกนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้อง
โถงครับ
ครับผมก็จะมี1ห้องโถงแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีห้องนอนทางด้านนี้นะพี่นุ่มเนาะ
ครับผม
อันนี้ปกติพี่นุ่มก็จะนอนห้องนี้เพราะว่า
ก็นอนเล่นอยู่ข้างนอกนี่ครับ
แล้วก็จะมีตรงนี้ก็จะมีแอร์นะครับ
ใช่ครับ
มีแอร์ให้1ตัวนี้ก็แถมไปให้เลยไหมครับพี่นุ่ม
แถมครับแถม
แถมพร้อมแอร์ไปให้เลย1ตัวนะครับอันนี้ก็ มา เอาเฟอร์นิเจอร์เข้าอะไรเงี้ยก็มาอยู่ได้เลยเนาะครับผม
ใช่ครับทำความสะอาดทำไมครับ
ได้ครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนจะส่งมอบพี่นุ่มอาจจะทำความสะอาดให้ก่อนสักรอบหนึ่งอยู่แล้วเนาะใช่ครับ
ก็อยู่ได้เลย ใช่ครับใช่ครับเราต้องทำความสะอาดครับ
ครับ แล้วก็มาโซนนี้นะครับ เป็นห้องนอนเนาะอีกหนึ่งห้องเป็นห้องที่2นะครับ
ครับผม
ห้องนี้ก็จะพิเศษหน่อยที่มีห้องน้ำในตัวด้วยครับพี่นุ่ม
ใช่ครับเวลาไม่ต้องออกไปข้างนอกเลยครับเข้าในบ้าน
ก็ใช้ในห้องนี้
ครับผม
ส่วนถ้าห้องน้ำอีกห้องนึงจะอยู่โซนด้านหลังตัวบ้านนะครับ
นี่ครับ
ก็จะออกมานิดนึง
นี่ครับ
นะครับ ก็จะเป็นเปิดมาก็จะเจอกับบรรยากาศสวนแบบนี้เลยนะครับ เวลาตอนเช้ากลางวันเราก็จะเข้าทางด้านนี้ได้ แต่กลางคืนไม่อยากเปิดประตูออกมาก็เข้าห้องข้างในครับ
ได้ครับ จะเข้าข้างใน
ก็มีแบบเตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ในเรื่องของการทำอาหารนี่ครับ เราก็จะมีโซนตรงด้านนี้ที่แบ่งเอาไว้ก็อันนี้ก็ล้างจานทำอาหารทางด้านนี้ก็ได้หรือถ้าเมื่อก่อนเหมือนคุณยายอยู่
ใช่ครับ ล้างจาน ใช่ครับใช่ ก็คือด้านหลัง
ก็จะเข้าทางด้านนี้ครับผมก็จะเป็นแบบเหมือนกับทำอาหารทางด้านนี้เนาะเป็นแบบเปิดโล่งนิดนึงก็ทำอาหารได้ประกอบอาหารได้แบบนี้เลยนะครับ
ใช่ครับ
แปลงนี้หันหน้าทางด้านทิศเหนือครับ มีความกว้าง 115 เมตร ความลึก 43 เมตรครับติดถนนสาธารณะ 2 ด้านนะครับ เราเป็นโฉนดคุดแดงนส.4 จครับ เนื้อที่ 3 ไร่ 2 งาน ห่างจากโครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มครับเพียงแค่ 3 กิโลเมตร แล้วก็ห่างจากตลาดจอมบึงครับ 14 กิโลเมตรครับ เดินทางมาจากขนส่งสายใต้ใหม่เพียงแค่ 100 กิโลเมตรเท่านั้นครับเดินกันมาครบหมดแล้วเนาะ
ครับพี่นุ่มเรา
แล้วก็ดูในตัวบ้านเรียบร้อยแล้วครับ พี่นุ่มผมถามนิดนึงครับว่าแปลงนี้ราคาตั้งไว้เท่าไหร่ครับพี่นุ่ม
3,900,000ครับ
3,900,000 บาท อันนี้รวมค่าใช้จ่ายรวมโอนเรียบร้อยหรือยังครับ
ทั้งหมดครับ
ก็คือค่าใช้จ่ายทุกอย่างเราเรียบร้อยให้หมดเลย ลูกค้าจ่ายแค่
ครับผม
3,900,000
ครับผม
ได้บ้าน 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำหลังนี้นะครับ พร้อมกับสวนที่ผสมผสานแล้วก็ ผลผลิตเหมือนจะเก็บได้แล้วด้วยเนาะ
มีแล้ว ครับผม
แล้วก็หลายๆอย่างก็คือเราไม่ต้องมาทำอะไรเพิ่มระบบมีให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อกับทางทีมงานได้เลยนะครับครับสำหรับวันนี้ผมกับพี่นุ่มต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ได้ครับ ครับผมสวัสดีครับ